สวัสดีเพื่อนๆด้วยรายการโนไรก็สวัสดีไปช่องทาง YouTube ไรก็สวัสดี เอฟ ซี ต้าอาเธอร์ด้วยรายการในวันนี้ก็จะมาฝาก สอง คู่เช่นเคยนะสำหรับผลงานเมื่อวานเนี่ยก็ผมหรือว่าเมื่อคืนของเรานะผมก็ถือว่าได้ยิงกันไปเต็มๆนะผมก็แสดงความยินดีด้วยรายการไม่ว่าจะเป็นทั้งของมอโมหรือว่า เอส เค บาร์เมื่อวานก็สดชื่นหวานจ่อยกันไปนะผมก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะรายก็ถ้าใครที่สนใจต้องอยากจะเข้าครอบครัวกันนะก็สามารถแอดไลน์เข้าไป แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด เจอกันได้ทุกๆวันนะครับผมก่อนอื่นเลยวันนี้ก่อนที่จะไปชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะหน้าจอหรือว่าคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันหน่อยรายการนะฮะสำหรับคู่แรกวันนี้นะผมขยับไปดูสำหรับทางด้านของพรีเมียร์ลีกกันหน่อยรายการเนาะวันนี้เป็นนั่งเวสต์แฮมแนวนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเชลซีนะครับผมเดี๋ยวเราขยับไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยรายการนะฮะสำหรับทางของเกณฑ์ฮับพอตเตอร์นะวันนี้นะผมคาดว่าจะมาดกแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง นะผมหน้าเป้าวันนี้มีทางด้านของวินสันนะผมยืนคู่กับทางด้านของโบเว่นนะส่วนกลางทุกคนนี้จะมีด้านของปาเกต้าสำหรับแนวรุกวันนี้นะผมหรือว่าสภาพพร้อมทางเวสต์แฮมก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียวนะครับผมไม่มีอะไรกันเจ็บหรือว่าติดตัวแบนเข้าเพิ่มเติมนอกจากตัวเจ็บตัวเดิมๆอย่างทางด้านของหลุยในก็กินเฮลเมและก็ทางด้านของจอห์นเฮิร์สนั่นเองในกับที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้แล้วเนาะส่วนทางด้านของเชลซีในผมภายใต้ทีมเอนโซมาเลซ่าในวันนี้หลักๆเลยหน้าเป้าจะใช้ทางด้านของจอห์นปีเตอร์นะครับผมส่วนกลางลูกจะมีด้านของสตีเฟนอยู่ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายเป็นด้านของเปโดเนี่ยส่วนตรงกลางมีด้านของโคพาเมอร์ในวันนี้ก็ถือว่าคอยสนับสนุนกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าสำหรับความพร้อมวันนี้เนี่ยผมยังมองว่าทั้งคู่เนี่ยนะผมก็ถือว่าพร้อมกันทั้งคู่แต่ว่าวันนี้ไม่อยากให้เชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งดีกว่านะผมถ้าอยากให้มองวันนี้อยากให้มองทางด้านของเชลซีดีกว่านะครับผมแต่ว่าวันนี้ส่วนตัวผมนะผมให้ไปมองบนบนรายการนะฮะหรือว่าไปที่กำแพงสูงนั่นเองนะฮะส่วนคู่แรกวันนี้ผ่านไปนะผมเราขยับไปดูทางของคู่ที่สองกันหน่อยรายการเป็นทางของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางของอาร์บีไลป์ซิกนะฮะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกวันนี้นะผมก็อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับผมลีกเพิ่งเปิดขึ้นมานั่นเองนะฮะส่วนอาร์บีไลป์ซิกก็อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับผมเดี๋ยวเราขยับไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยรายการนะฮะสำหรับทางของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะผมยังมองว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะผมที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้อยู่นะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวแบกขึ้นมาต้องบังคับชนะถึงสามประตูเลยถึงจะได้กันเต็มและก็สภาพความวันนี้ก็ถือว่า ครบเครื่องนะผมไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนในกระบอกดูดีอาร์ที่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลนะผมก็ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงวันนี้นะฮะส่วนอาร์บีไลป์ซิกนะผมคาดว่าวันนี้จะเป็นเกมรับอย่างเดียวนะวันนี้จะไม้บอกแผน สี่ สาม สามนะผมหน้าเป้าก็มีหน้าของค้างไคในกระบอกแรงตั้งของนูซาที่จะคอยสนับสนุนหรือว่าคอยล่าตาข่ายนั่นเองแต่ว่าวันนี้ผมมองว่าอาร์บีไลป์ซิกเนี่ยนะผมไม่น่าจะรอดในผมในบ้านของทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะวันนี้น่าจะเป็นเกมพับสนามเจอกันแน่นอนนะเพราะฉะนั้นสำหรับคู่สองวันนี้ให้มองทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกได้นะฮะไรก็เกมเจอเกมที่เจอกันทีไรเนี่ยผมมีประตูเกิดขึ้นข้างที่เยอะเลยนะผมสิ่งที่สองเลยอยากให้มองสำหรับบาเยิร์นมิวนิกกับอาร์บีไลป์ซิกวันนี้ไปบนบนได้หรือว่ากำแพงสูงเต็มเวลานั่นเองนี่ครับผมสำหรับสองคู่ประจำหน้าช่องนี้ก็ฝากด้วยกันนะสุดท้ายแล้วใครสนใจลองอยากเข้าเข้าเรียนก็สามารถแอดไลน์เข้าไป แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด เจอกันได้ทุกๆวันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม